สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะวันนี้เรามาหาเลขสามตัวบนกันนะสำหรับไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่ เข้ามาโค้งสุดท้ายลอตเตอรี่วางแผงมาหลายวันแล้วนะคงจะเหลือมั่งนะ ไม่หลายตัวนะ อาตามชมติดตามชมเลยนะไม่พูดนาน อ่ะ เจอกันหลายวันแล้วแหละ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะตามระเบียบของ YouTube โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยรัฐบาล ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง ถามข่าวกันอยู่ใครโชคดีกันบ้างนะ เก้า สี่ สาม ห้า เก้า แปด ระวังนะ เก้า สี่ สาม ห้านี่จะมาหนึ่งตัวนะ สามกับห้ายังติดหลักหน่วยอยู่นะครับผม นี่ระวังนะ หลักพันกับหลักร้อยนะครับผมมาสักหนึ่งตัวแน่ๆอาจจะมาตัวไหนมาตามชมกันนะ ขออภัยโทรศัพท์หลุดนะจากแท่นเมื่อกี้นี่ ไปซะแล้ว คนละที่เลยอ่ะ ใช้หลักหน่วยตั้งนะ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะนอหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นโครงสร้างอยู่นะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เป็นโครงสร้างอยู่นะ ตัวที่เราจับก็คือเอามุมนี้มาใส่มุมนี้นะ อ่าเรามาเขียนสมัยเป็น ห้าหกเก้าศูนย์เจ็ดแปด มุมนี้เป็นร้อยสิบ สอนอนะตรงกลางนี่มันสิบแน่ๆนะฝั่งนี้เป็นหน่วยนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เลขวิ่งที่เราจับได้งวดที่แล้วมันหกกับแปดนะนี่หกกับแปดจะต้องติดหน่วย ถ้าหกกับแปดทางนี้จะต้องมาสามสี่เจ็ดแปดห้าหกอย่างนี้นะฮะ อ่าเราก็ได้ตัวเลขมาจับนะ จับก็จับธรรมดานี่แหละเอาห้าหกมาใส่เก้าศูนย์มาใส่เจ็ดแปดนี่แหละ นะฮะห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าแปด หกเก้าเจ็ดหกเก้าแปด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปด หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดนะฮะ เราไล่หลักมันอย่างนี้หลักหน่วยเราก็เอาทางท้ายมันนี่แหละนะ ผลมันออก ห้าเก้าแปด เข้าของมันนะ อ่างวดนี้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 เราก็ตั้งหลักแปดนี่แหละ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นเลขโครงสร้างอยู่นะ ปกติเราก็ให้ทางนี้เป็นหน่วยนะทางนี้เป็นสิบสอ ทางนี้เป็นร้อยนะ เราจะจับเม็ดไหนนะ เราจับที่ห้ากับสามนะ มีสามมีห้านี่ติดนอนะ แรงที่นอ ถ้าสามนะ จับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าสองสาม เราก็จะจับได้ที่ ศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่สาม หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สาม ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสาม หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม แต่มั่นใจสามมากกว่านะสองนี่คงไม่มานะเอามุมนี้นะ สี่สามห้าสาม หาถ้า ศูนย์ห้าสามนะ อีกชุดหนึ่งนะ ถ้าสี่ห้าไม่มาขยับมาที่หกเจ็ดแปดเก้านะ ตรงนี้ไม่ค่อยมานะนี่นี่ตรงนี้ ศูนย์แปดเก้าถ้าเราจับอีก ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งแปดเก้าสองสาม ถ้าจับสามเฉพาะสามนะก็เป็นแปดสามกับเก้าสามแค่นั้นนะ เอาหลักร้อยใส่นะ ศูนย์กับหนึ่ง นี่ถ้ามุมหนึ่งก็จะมาอย่างนี้นะ ถ้ามุมที่ไปห้านะ อีกมุมหนึ่งนะแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสี่ห้า ถ้ามุมนี้ก็จะไปที่แปดหนึ่งห้ากับเก้าหนึ่งห้า อ่า อ่ะจะไปมุมไหนนะ แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า แปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้านี่สวยทั้งหมดนะ ลองไปหยิบจับหาลอตเตอรี่ดูนะ จะมามุมนี้หรือไม่นะหรือจะเข้ามุมนี้ นะ เราจะรอผลกันตรงนี้นะ ชุดวิ่งตัวเลขที่วิ่งมานะห้ากับสาม ติดหน่วยนะอยู่ที่หน่วยอย่างเดียวนะ แปดสามเก้าสาม สี่สามห้าสาม แล้วก็ ศูนย์ห้าหนึ่งห้า หกห้าเจ็ดห้า มีประมาณแค่นี้แหละนะ เลขสองตัวนะ ชอบอยู่นะศูนย์ห้าหนึ่งห้านี่ น่าจะแรง อ่ะอำลาพาจากนะครับหมดเวลา ก็ลองไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันดูนะ ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านะแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าแปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้านะฮะ ศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสาม เราจับให้ชมสามทิศทางนะ อันนี้เป็นสองตัวนะชุดบนนะ เอฟ ซี ถามว่าบนหรือล่างนะบนนะครับ บนหรือล่างบอกด้วยบนนะ อ่ะหมดเวลาแค่นี้แหละ วันนี้อากาศร้อนทั้งวันเลยจนเย็นนะเย็นแล้วก็หายร้อนไปเลย พอสบาย มีลมพัดนิดหน่อยนะ อ่ะหมดเวลาหำลาพาจากชมท้องทุ่งนะ เป็นยังไงท้องทุ่ง หญ้าเขียวๆหายไปหมดเลยนะ โอ้ยนี่ใบพันเลยนะแห้งไอ้นี่ตอนเย็นเฉยๆนะกลางๆมองไว้เหลืองแล้ว อ่าเย่ อากาศร้อนนะฮะอำลาพาจากเท่านี้ครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว